สวัสดีหนึ่งร้อยท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เพลงนี้พี่ปอนชอบน้องเมย่าพี่เพชรเลิกเขาไปแล้วค่ะ ปอนอยากรู้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงเลิก แม่ขอห่อหนึ่งได้ไหมลูกเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังผู้ชายเยี่ยมมาก แม่ขอน้ำพริกกากหมูห่อหนึ่งได้ไหมลูกเพื่อเป็นการประเดิมและแม่จะเล่าความเหี้ยของมันให้ฟัง อันนี้ขอเล่าแบบไม่แคร์เลยนะคะเพราะว่านางเป็นเพื่อนที่ฉันใน เฟซบุ๊ก อยู่ แต่ว่าไลน์ฉันบล็อกไปแล้วเรียบร้อยแบบฉ่ำๆนะคะแต่ว่านายเป็นเพื่อนฉันในเฟซอยู่ถ้านางมาดูฉันก็ไม่แคร์
มะม่วงหวานน้อย
แบบเลิศๆโอนแล้วบอกแม่ค่ะใครโอนแล้วบอกนะคะคุยกับแอดมินดิฉันได้เลยค่ะโอนแล้วค่ะเล่าเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้มัน add แม่มาจากแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเว้ย แล้วก็ประมาณว่าเธอ เราอยากหาคนคบจริงจังเราอยากหาคนที่แบบร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมน้องเมย่า ทุกคนขาโอนเพิ่มได้เลยนะคะ ลบไปแล้วนะคะเหลือสองร้อยเก้าสิบแปดห่อ มันก็ทำเหมือนมันรักเรามากเว้ยน้องเมย่าเหมือนประมาณว่าเธออยู่ไหนเธอจะไปเที่ยวเธอจะกลับกี่โมงเธอจะอะไรแบบว่าวิดีโอคอลหาเราตลอดเวลาเว้ยแล้วคืนแรกเราก็ไปเที่ยวเราก็เมาใช่ปะ พอเรากลับมาถึงห้องเว้ยก็ feel แบบเธอเปิดกล้องสิอยากเห็นหน้าเธอเลยแล้วก็เธอเวลาเมาเนาะอยากเห็นควยจางอย่างเงี้ยนางก็ชักว่าเว้ยแตกไปน้ำหนึ่งแล้วเราก็แบบว่าเนี่ยแหละสุดท้ายเราก็ไม่ได้มีค่ากับเธออะไรเลยคำที่เธอบอกว่าเธออยากจะคบจริงจังมันไม่มีอยู่จริงหรอกเธอก็แค่อยากน้ำแตก พอมันน้ำแตกเว้ยเราก็เลยวางสายใส่มันคืนนั้นประมาณตีสี่ แล้วตื่นเช้ามาข้อความมันมาหาเราประมาณยี่สิบกว่าข้อความว่าเธอตื่นยังเธอทำอะไรเธอโกรธเราหรอเธอหายโกรธยังอะไรประมาณนี้เหมือนจะแสดงว่าขอโทษนะสำหรับพฤติกรรมเมื่อวานนี้เราอดใจไม่ไหวอะไรประมาณนี้เข้าใจปะความสวยของเราอะเนาะกดไลค์ได้นะคะกดแชร์ได้นะคะเป็นเรื่องเล่าจากเพชรปะปลานะ อยากฟังต่อไหมกดแปด ตกหน้าจอใช่ หลังจากนั้นตื่นเช้ามันก็พยายามที่จะแบบเล้าหรือกับเราว่าเธอโกรธเราหรอเราขอโทษนะอะไรเงี้ยเออเขาจะความหมายปะเธอโกรธเราหรอเมื่อคืนเราอดใจไม่ไหวนั่นนู่นนี่อะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยว่าเราไม่โกรธหรอกแต่เธอพูดแบบมันมันย้อนแย้งอ่ะเธอบอกว่าเธอต้องการจะสร้างอนาคตกับเราไม่ต้องการที่จะแบบว่าเรื่องเซ็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายปะสุดท้ายเธอก็แอบไปเปิดไฟในห้องน้ำแล้วก็ชอวอช่วยตัวเองแล้วก็น้ำแตก แล้วหลังจากนั้นเราก็อ่ะเราให้อภัยเธอก็แม่ยั่วขนาดนี้ใช่ไหนจะอดใจไหวเราก็เลยว่าอ่ะโอเคงั้นเราให้อภัยเธอเริ่มต้นใหม่แต่ว่าต่อไปเนี้ยจะไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้อีกแล้วนะคุณวิกิตสวัสดีค่ะที่รักอุดหนุนน้ำพริกได้นะคุณวิกิตขา ทำไมตอนเพชรขายอยู่บุรีรัมย์อุดหนุนดีดี ใครโอนแล้วบอกว่าโอนแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเล่าต่อค่ะ หลังจากนั้นอ่ะฉันให้อภัยเธอ นางก็เริ่มพูดดีกับเรานางก็เริ่มน่ารักกับเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็วันนั้นเราไลฟ์สดอยู่หลายๆคนคงจะเห็นใช่ปะนางก็วิดีโอคอลหาเราในไลฟ์สดทุกคนเห็นใช่ไหมคะถ้าวันนั้นทุกคนเห็นหน้าตาแล้วกดเจ็ดค่ะ กดเจ็ดมาค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นไปแล้วในไลฟ์สดเนาะกดเจ็ดมาค่ะนางชื่อปอนนะ Facebook นางนางจะชื่อปอนแต่ว่า Facebook ดิฉันยังไม่ได้บล็อกฉันบล็อกแค่ไลน์เขา นะคะ กดเจ็ดค่ะ น้ำโตมาแล้วหนึ่งนะคะกดเจ็ดค่ะขอเจ็ดสักห้าคนนะเดี๋ยวเราต่อ เปิดให้มันใช้ให้มันคุ้มไปเลยคอมพิวเตอร์บริษัทเราเนี่ย หกกดเผื่อค่ะเออเลิศ นะคะหลังจากนั้นวันถัดไปนะคะเราก็โอเคกลับมาคุยกันปกติเราก็เลยแปลกใจว่าผู้ชายคนนี้ทำไมมันโทรเล่าหรือล่ำไรกูบ่อยจังเลยว่าวันหนึ่งโทรประมาณร้อยกว่ารอบหายไปก็ไม่ได้หลับก็ไม่ได้กูบอกว่ากูไลฟ์สดอยู่มึงก็ไม่เคยเข้ามาดูกูทั้งที่มึงเป็นเพื่อนกูในเฟซอะไรเงี้ยเข้าใจความหมายปะ แล้วเมื่อวานเว้ยทางเราอ่ะไปกินส้มตำเจ็ดแต่ยังไม่เห็นหน้าแม่เออนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะถ้ามีคนสั่งน้ำพริกกากหมูเพิ่ม หลังจากนั้นวันเราไปกินส้มตำกับยายอามนางก็แบบข้อความเดี๋ยวขออ่านเลยดีกว่านะเพื่อความแบบจะได้ไม่ต้องแต่งสีเติมซอสนะคะ ขอดูก่อนนะปอนนะ ปอนก่อนที่เราจะบล็อกไปนะ อุ้ยต้องปลดบล็อกก่อนอ่ะถึงจะเห็นปลดบล็อก อุ้ยไม่เห็นแล้วอ่ะ ตูนหวัดดีตูนอุดหนุนน้ำพริกหน่อยสักห่อหนึ่งเพื่อน สองห่อร้อยหกสิบแล้วก็ค่าส่งยี่สิบ หลังจากนั้นตัวเขามีเรื่องสำคัญกูเริ่มรู้แล้วเพราะกูไม่ใช่คนโง่ไงด้วยประสบการณ์ที่เราเป็นกระเทยมาสี่สิบสี่ปีเนาะเราก็จะเจอผู้ชายหลากหลายประเภทนางก็ส่งข้อความตัวเกิดเรื่องใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้เรียบร้อยแล้วค่ะปรบมือค่ะ ขอบคุณค่ะลูกน้องไม่ว่าปรบมือนะคะปรบมือเองนะขอบคุณมากๆนะคะ หลังจากนั้นเว้ย เธอเรามีเรื่องสำคัญเอาเรื่องอะไรอ่ะเธอช่วยเราซื้อประกันประกันอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนประกันอะไรสักอย่างที่ต้องต้องซื้อเป็นคู่อ่ะเหมือนนางซื้อไปแล้วคู่หนึ่งอ่ะ นางซื้อไปแล้วคู่หนึ่งแล้วเราก็อยากจะให้เราซื้ออีกคู่หนึ่งเราก็เลยว่าปอเราไม่ซื้ออะไรหรอกหน้าที่การงานเราดีอยู่แล้วแล้วก็ทุกวันนี้เรามีประกันสังคมอะไรที่มันเลอค่าอยู่แล้วเรานอนเราเจ็บป่วยแค่ไหนเราก็โอเคอะไรเงี้ยเธอซื้อไปเลยผู้ชายก็ส่งข้อความกลับมาว่าเธอไม่รักเราหรอเธอไม่อยากสร้างอนาคตร่วมกับเราหรอใช้คำนี้เว้ยกะว่าเราจะแบบว่าตายใจอะไรอย่างเงี้ยนะรักแม่นะเพราะเรามาลูกคุณหนูเออเราก็เลยว่า ปอนไม่ต้องสนใจเรานะเธอทำเธอทำไปเลยเธอจะทำประกันอะไรก็เธอก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ย สักพักแผนนี้มันไม่ได้ผลใช่ปะแผนนี้มันไม่ได้ผลแล้วเลยว่าปอนทำไปเลยไม่ต้องห่วงเราเรามีบริษัทเรามีนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายปะเออเราก็เออเลยเราขอกินข้าวก่อนนะเราก็แกล้งเว้ยในโทรศัพท์เราก็แกล้งไปแบบน้องขอตำลาวหน่อยค่ะแล้วก็มาม่าแห้ง อ๋อแล้วก็ปอแค่นี้ก็นะเดี๋ยวค่อยคุยกันเราก็เลยวางสาย จบ พี่เพชรเลอค่ะเอออ่ะอุดหนุนนะพี่ก่อนนะเดี๋ยวเล่าต่อหลังจากนั้นนะคะกินส้มตำยังไม่ถึงยังไม่ได้เอาเข้าปากเลยอีดอก คนละหนึ่งห่อก่อนค่ะเดี๋ยวเล่าต่อสแตมโรมิโอคืออะไรอ่ะสแตมโรมิโอคืออะไรคะอุดหนุนก่อนคนละหนึ่งห่อเร็วตอนนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบแปดห่อ พี่เพชรเลอค่ะขอบคุณคุณวีรยุทธ์ค่ะหลังจากนั้นเว้ยอ่ะไม่ต้องอุดหนุนละไม่กูรู้ว่าไม่มีใครรักกูหรอกอยากจะฟังเรื่องกูตอแหลแต่ไม่มีใครอยากอุดหนุน ใช่มันคือมิจฉาชีพจริงๆสองห่อคุณแม่น้ำพิมพ์ขอบคุณค่ะ คุณแม่น้ำพิมพ์คลิกลิงก์เลยนะคะขอบพระคุณมากๆลบไปเลยลูกเหลือสองร้อยเก้าสิบหกเพราะคุณแม่น้ำพิมพ์โอนจริงค่ะ สองร้อยเก้าสิบหกห่อสุดท้ายค่ะคุณแม่น้ำพิมพ์โอนจริงรักจริงลูกคุณหนูตัวจริง คลิกลิงก์แล้วโอนเงินได้เลยนะคะแปดสองสิบหกค่าส่งยี่สิบค่ะสั่งมายังกินไม่หมดเลยครับน้ำพริกอร่อยเวอร์จริงหรอที่รัก เอาก็สั่งใหม่ก็ได้ป้าถ้าอยากฟังเรื่องเล่าอ่ะ ก็สั่งใหม่ได้ป้าอยากจะฟังเรื่องเล่าเป็นประสบการณ์แชร์ว่าผู้ชายมันชั่วแค่ไหน บางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนนะ จะได้เล่าต่อเนี่ยมันยังเป็นเพื่อนที่ฉันอยู่ในเฟซอยู่เลยนะ พี่เพชรไลฟ์สดอยู่อ๋อพี่เพชรมีสตูดิโอใหม่แล้วค่ะพี่เพชรเช่าสตูดิโอใหม่แล้วค่ะ พี่เพชรได้สตูดิโอใหม่แล้วค่ะเช่าสตูดิโอใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่อีกที่หนึ่งค่ะเอาง่ายๆตอนนี้ห้องนอนกับห้องทำงานพี่เพชรอยู่คนละที่ค่ะ ไม่อยากฟังเรื่องเล่าแต่อยากมาดูพี่เพชรอ่ะงั้นกูเล่าเลยไม่ต้องอุดหนุนกูหรอกไหนได้อยากอีกสักห่อสองห่อเร็วใครโอนแล้วบอกว่าโอนแล้วนะคะจะได้เล่าต่อขอคนละห่อค่ะ อ๋อไปแล้วสามห่อโอ้ไม่ใช่ไปแล้วสองห่อ แล้วก็น้ำพริกเจแอนไปแล้วหนึ่ง ทีนี้กินส้มตำยังไม่หมดจานเลย ตัว เอ่อ เนี่ยเขาอยากสร้างอนาคตร่วมกับตัวนะมันมีแอปแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาต้องจ่ายเงินก่อนเขาถึงจะได้เงินก้อนนี้ออกมานะพูดอย่างนี้เว้ยเขาต้องจ่ายเงินก่อนประมาณนี้เขาถึงจะได้เงินก้อนนี้ออกมาเงินประมาณแสนกว่าบาทจากที่นางส่งมาให้ดูนะเราก็เลยถามว่าเธอไปเป็นหนี้อะไรคือเราต้องจ่ายอันเนี้ยก่อนเราถึงจะแบบว่าเออเอาเงินก้อนนี้มานี่มึงเป็นบ้าเหรอเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วผู้ชายคนนี้คือมิจฉาเข้าใจปะมึงไม่ได้รักกูมึงไม่เคยเจอกูแต่มึงแบบแล้วก็มึงพูดแค่เขาจะไปหาตัวที่ขอนแก่นไปช่วยตัวสร้างคำว่าคำว่าตัวสร้างเนี่ยพูดบ่อยมาก คำว่าไปช่วยตัวสร้างเนื้อสร้างตัวมันพูดผู้ชายคนนี้พูดบ่อยเวอร์ประมาณร้อยกว่ารอบตัวช่วยเขาหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะไปช่วยตัวสร้างเขาเครียดมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเขาลางานไปหาตัวที่ขอนแก่นแน่นอนผู้ชายพูดอย่างนี้เว้ยอ่ะออกไปโอนก่อนแล้วพี่กลับหมูก่อน <laughs> อะไรอ่ะเดี๋ยวมันจะโอนตังมาให้หนูใช้ สองหมื่น ดอลลาร์อ๋อเป็นสแกมเมอร์ฝรั่งใช่ปะอันนั้นพี่เพชรเคยเจอบ่อยมากถ้าสแกมเมอร์ฝรั่งพี่เพชรโดนมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นอย่าไปโง่ให้มันนะลูกพวกสแกมเมอร์ประมาณว่าคุณต้องโอนเงินให้ผมก่อน สองหมื่น แล้วคุณจะได้เงินเป็นสิบล้านไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ค่ะ ใช่มันต้องการทำให้แม่ตายใจมันคิดว่าพี่เพชรอะ so stupid มั้งน้องสุก้า น้องสุก้าโอนยางลูกหนึ่งห่อมันคิดว่าพี่เพชรโง่มั้ง แต่น้ำพริกกากหมูดิฉันอย่าซื้อหนึ่งห่อนะคะมันไม่คุ้มเอาไปเลยสามเอาไปเลยห้าค่าส่งแค่ยี่สิบถูกมาก เข้าใจไหมคะน้องศิริรัตน์อุดหนุนน้ำพริกกากหมูได้นะคะวันนี้ขายรายการเดียวนะคะไม่ขายรายการอื่นนะ จะได้เล่าต่อเลยมาอีกสักห้าห้าห่อหน่อยเราจะได้มีความสุขในการเล่า หนูยืนยันน้ำพริกกากหมูพี่เพชรอร่อยมากขอบคุณค่ะ Thank you so much I love you a lot เห็นไหมความน่ารักของพี่เพชรพอจะดื่มแอลกอฮอล์พี่เพชรก็ถอดสายสะพายออก ทุกคนต้องมีสติตลอดเวลานะคะสติจะนำพาซึ่งความเลอค่าเมื่อกี้เล่าถึงไหนแล้วยังไม่มีคนสั่งเลยอ่ะ นะคะขออีกสักห้าห่อได้ไหมจะเล่าต่อ หลังจากนั้นเว้ย นางก็ส่งมาอีกอันนึงว่าตัว แสนกว่าบาทกูจะจากไหนให้มึงเคยว่าคิดในใจเนาะกูทำงานกว่าจะขายของได้ห้าบาทสิบบาทมึงคิดได้ยังไงว่ามึงขอเงินกูแสนนึงคือภาพลักษณ์กูดูรวยมากหรออะไรเงี้ยคือผู้ชายเห็นเราเหมือนแบบขายของออนไลน์ทุกวันคงจะคิดว่ากูเป็นพิมรี่พายมั้งอีดอกเข้าใจปะ เราก็เลยว่าตัวงั้นเอาแค่ขั้นผู้ชายก็เลยส่งอีกว่าตัวงั้นเอาแค่ขั้นต่ำก็ได้นี่คือถามว่าขั้นต่ำเท่าไหร่คะ จากแสนกว่าตัวโอนมาก็ได้ตอนนี้เลยนะสามหมื่นแล้วเขาจะเอาเงินแสนหนึ่งเนี่ยออกมาแล้วตัวเอาไปได้เลยนะ เออขอจากเราอะสามหมื่นใช่ปะแล้วตัวเอาไปเลยห้าหมื่นแล้วสร้างอนาคตด้วยกันกูก็เลยอ้าวอีดีอะไรยังไงก็เลยตัดสินใจว่า ขอพูดตรงๆนะเราคบกับผู้ชายมาเราไม่เคยให้เงินผู้ชายเรามีแต่ผู้ชายเลี้ยงดูขออนุญาตบล็อกเธอทางไลน์นะพี่เพชรก็เลยบล็อกเขาทางไลน์เข้าใจปะหลังจากนั้นนางก็ไม่จบนางก็เฟซบุ๊กมานะคะเดี๋ยวขอหาเฟซบุ๊กนางก่อน เพราะฉะนั้นใครที่เจอผู้ชายคนนี้ระวังตัวให้ดีเลยนะคะอย่าไปหลงกลโดยเฉพาะกระเทยเพราะว่ากระเทยจะคิดว่าเขารัก นี่ ทำอะไรตัวตัวไม่คุยกับเขาแล้วหรอตัวไม่รักเขาแล้วหรอชื่อว่าปอนพะปะเดี่ยวปะเดี่ยวปอนปะเดี่ยวแม่ปรับกล้องลงอีกนิดมันจะเห็นพี่เพชรชัดขึ้นคืออะไรอ่ะ นางชื่อปอนประเดี่ยวแล้วก็ Facebook มาแต่ตอนนี้จะบล็อกนางแล้วทั้งสองช่องทางเพราะว่าเราพูดถึงเขามาแบบแค่ให้ทุกคนระวังเอาไว้นะคะว่าคนนี้คือมิจฉาชีพแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขาไม่คิดจะหวังดีกับใครเขาไม่คิดที่จะสร้างอนาคตกับใครแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะชื่อว่าปอนนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าไปตกหลุมเป็นเป็นเอ่อเหยื่อของเขานะคะ จบบล็อกค่ะ เห็นชัดขึ้นแล้วใช่ไหมคะสวัสดีหนึ่งร้อยหกสิบห้าท่านค่ะ อันนั้นคือยินคุยกับลูกค้าได้ปะไม่ได้ ได้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวคุยเฉพาะคืนนี้ก่อนเนาะ เล่าต่อสนุกไม่มีเรื่องเล่าแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นนางก็ประมาณนี้แหละตัวโกรธเขาหรอตัวเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะไม่โกรธแต่เรารู้ว่าสุดสุดท้ายแล้วสันดานคุณเป็นยังไง สวยประจักษ์ใช่ ความสวยประจักษ์ของเรามันทำให้ผู้ชายแบบว่า นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเราจะรักแบบผู้ชายมันคิดได้ยังไงว่ากูคงรักมึงมากกูคงยอมทุกอย่างที่จะโอนเงินแสนนึงให้มึงง่ายๆคือมันตลกอ่ะเข้าใจปะเออ ตอนเขาชักว่าวแม่ต้องฝืนดูจนแตกโนนางชักว่าวเร็วมากน้องเมย่าเหมือนนางแบบ นางบอกแม่อย่างเงี้ยตั้งให้ดูหน่อยสิเราก็เปิดหมดเลยนะเปิดช่วงแค่ช่วงบนนะ เราก็ตั้งเราก็นั่งอยู่บนที่นอนสักพักนางแบบเร็วมากอ่ะนางรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เปิดไฟเพราะนางอยู่กับพี่ชายนาง โชคดีที่ไม่โอนโอนไม่มีโอนอยู่แล้วค่ะมีเงินในบัญชีแค่สี่พันไม่ได้โอนค่ะเขาขอเป็นแสนอีดอกมีเงินในบัญชีแค่สี่พันวันนั้นไม่ได้โอนค่ะเก็บไว้จ่ายค่าทนายค่ะเพราะต้องขึ้นศาลสิ้นเดือนค่ะ เคยวิดีโอคอลค่ะมีตัวตนค่ะเคยวิดีโอคอลผ่านไลฟ์สดด้วยค่ะ นางมีตัวตนค่ะ นางบอกว่านางทำงานเป็นรับเหมาก่อสร้างแต่สภาพนางไม่น่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอคลิปมาโอปอขอคลิปอะไรลูกอย่ามาแสลง